เธอนั้นอยากจะไปนะ บอกให้เขาเธอ like that
Young boy Brown on my kid.
ขอกูแม่งไอสตาร์เธอนั้นอยากจะไป now I don't even know uh, วันนี้วัน
โอ้มีมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ อันนี้คืออะไรวะ ชายส่วนสูง เอา แล้วเราต้องแต่งตัวให้มันหล่อให้มันเท่ไหมวะหรือว่าแต่งตัวอย่างนี้เลยก็ได้ ฮะก็ดู คือไม่ต้องแต่งได้ไหม คือไม่ต้องแต่งได้ไหม โอเค อ่ะไม่ต้องแต่งเสียเวลา เฮ้ยลูกเจี๊ยบนี่คืออะไรวะคอนโด ไก่เหรอ ไม่ละไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
Sound resumed.
คือ คือคือที่กูจะให้มาฝึกกันกูไม่ได้อยากให้มึงต่อยเก่งเว้ย กูอยากให้
เรือลบ
ให้มึงมี step ในการเข้าออกแค่นั้นเว้ยแค่นั้นเลย
เรือลบ
จะได้พิ้วๆหน่อย มาโกดังสนามบิน
เอ้ย
ไม่มีคนอื่นต่อยด้วยก็เรียกพวกกูไปเป็นกระสอบทราย
เออจริงนะเว้ย
ใส่เดิม
เอาง่ายคือมันไม่มีคนอื่นต่อยด้วยเว้ยมันก็เลยเรียก
ถูก
เรียกลงเรียกน้องน้องไปเป็นกระสอบทรายให้มัน
ไม่ใช่เรียกมาฝึกไอ้เหี้ยเย็ดแม่
ลิงข้างแล้ว
กูไม่จำเป็นหรอกไอ้เหี้ยแต่พวกมึงไอ้เหี้ย ไอ้กูต่อยได้แล้วไอ้สัตว์
มันไม่มีคนต่อยด้วยมันเลยต้องมาเอาเรา
แล้วพี่เกียร์อยู่ไหนอะ
อยู่โกดัง
โอเค
ไอ้เหี้ยเรื่องมาโกดังดิ
กูดู
อยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยดูใคร
ดูเขาต่อยกูไม่อยากต่อยแต่กูพอต่อยเป็นแล้ว
โอ้
มึงพอต่อยเป็น
อืม
โอ้วิ่งเข้าวิ่งออกมึงยังไม่เป็นเลยบุญเรือง
ไหนอะโกดังอยู่ตรงไหนกันอะ
ไอ้เรื่องบอกไม่ไม่ไม่มีเข้าวิ่งออกวิ่งออกอย่างเดียวไม่วิ่งเข้า
อืมกูวิ่งหนีด้วย
เออ
ทำไงก็ได้ให้พวกมึงแบบว่าไม่ง้างแทงแบบนั้นอะสคริปต์ประเทศเราสุดท้ายสคริปต์ประเทศเราเอาไปแข่งง้างงั้นเงี้ยแทงไม่โดน
จะตบแชมป์อยู่ไหนวะ
ยศบนหัวนี่กูยศอะไรวะลูกเจี๊ยบเหรอ
ปาก็เปล่า
บอกให้นะ อีสปอร์ตจะไม่ตื่นเต้นเลยถ้าพวกมึงไม่จริงจังกันเพราะสุดท้ายแล้วคนอื่นเขาก็จะไม่จริงจังตามพวกมึงไปเราเป็นคนสร้างเราไม่ทำแม่งก็จบ
จังแล้วพี่
ไม่กู ไม่ได้พูดเลยไม่ได้บ่นเลยแต่ละคน
อยู่ไหนอะ
โกดังสนามบิน
ผมก็อยู่โกดังสนามบินเนี่ย
ก็เลี้ยวมาดิ ซ้ายมาดินี่ไงมึงเนี่ยเนี่ยกูชุดขาวเนี่ย
วินาทีที่
เสื้อเบสบอลเนี่ย
อยากซ้อมแบบพวกอาวุธอ่ะ
ก็เดี๋ยวได้ซ้อม
ยังแทง
วินาทีที่เรา
ได้ซ้อมแน่
ไหนนี่แซมเหรอ
ใช่พี่
ไอ้เผือกซ้อมเปล่า
แต่งหน้า
อยู่ประเทศไหนกันน่ะ
อยู่เป็นซัมเดย์นี่แบบไอ้นี่แบบเป็น boxing นี่เข้าได้เลยกดปุ๊บติ๊กถูกเข้ามาได้เลย
ไม่รู้
กูขอลองกับคนอื่นก่อนได้ป่าวะกูขอลองกับคนอื่นหน่อย
มันอยู่ในนั้นอะถ้ามึงติ๊กถูกมันก็ขึ้นเลยว่าได้พีเซิร์ฟอะ
ใช่ไหมครับ
กูเดินแอคด้วย
หน้าเหมือนหน้ากูเลย
ไอแซม
เออหน้าไม่เห็นเหมือนหน้าผมเลย
จะลุยกับกูหรือลุยกับมังกรก่อน
โอ้ ไก่หัดต่อไม่ไม่ไม่เล่นกับไดมอนด์ยับเลยวะ
เอาไอแซมมาวอร์มมือกับผมก่อนก็ได้
เฮ้ย
แซมมาวอร์มมือหน่อยดิ
ไอ้บุญเรื่องมึงตัวไหนเนี่ยมึงตัวอ๋อ
กูอยู่นี่กูดูเขาต่อยอยู่
นี่นี่กูมาแล้วนี่เพื่อนมา
มึงดูดิมึงดูไดมอนด์ดิไดมอนด์โดนยับเลยอ่ะ
เฮียมันแค่ขยันต่อยมันเลยได้เฉย
ไม่ไหววะ ให้มันตั้งแต่เยี่ยเมาส์กูพังพอดี
เอ้าเหี้ยหลุด
ที่มันกูเลย
แป๊บเดียวเฮียชั่วโมง
นาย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 
สามชั่วโมงก็ได้
เฮ้ย
ครับ มีใครต่อยไหมครับ
เฮ้ยเกียร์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 มึงเอาไอ้ไก่หัดต่อยดิกูกูอยากเห็นเอาดิ
ไม่คุยกูขี้เกียจคุย
ลูกเจี๊ยบอ้าวคุณต้องคุยกับใครวะเนี่ย
มึงดูดิ เหี้ยทรงแม่งโคตรได้อ่ะ
เฮ้ยแล้วพวกพี่ผมจะมาไปหาพี่ไงวะพี่เกียร์
กดโก
อะไรโก้เหรอ
แล้วโก
นี่ไงนี่ไงมึงนี่ไงตัด
ท้าอย่างเดียวดูดิ
ไปไหน
ครับต่อยไหมครับ
ไปไหนต่อ
มีใครต่อยไหมครับ
เกอคือกล้าม
เกียร์ไปไหนสนามบินเหรอหรืออะไร
กูรู้สึกแปลกๆเวลากู stream คนมาท้าต่อยเยอะ
ไอแซมอยู่ไหนแซมอยู่ไหน
คือเนี่ยพี่ข้าง
สนามบินเหรอ
สนามบินใช่ ข้างซ้ายอะพี่
เฮ้ยโทษครับเจ๊
ค่ายทหารนะ
ใช่ โกดังสนามบินนะพี่
เฮ้ยมีสูตรใส่ด้วยเหรอ
เย็ดแม่ไม่แตกกันเลยดีกว่าสคริปต์ประเทศเราก่อแตกไอ้เหี้ยเออ
เอาแตกให้เอา
เยสแต่โหเอล
ใส่โอเอฟอยู่แล้วผมอ่ะ
เนี่ยเฮ้ยคอนคูลเลอร์ใครวะฝากตัวตึงเหรอ
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ให้เราเล่นคือ
เอ้าเหี้ยวันที่ทำที่
ไม่หรอมา
วันนี้จะกลับมาจริง
โอ้ยแล้วพี่มาต่อยผมผมผมจะสู้พี่ไง
เออ
มันต้องโดนนวด
เหี้ยจะสู้มึงยังไงวะ
เออผมนวดโดนนวดจนแบบว่าขี้เกียจโดนแล้วอ่ะ
โอ้ยแม่งสอนกูได้ไม่หยุดเลยสัตว์เฮ้ยเหี้ยให้เตะ
ถ้ากูปั่นประสาทจะแบนกูไหมวะ
เฮ้ยเล่นสีเล่นสีสีก็ได้
เล่นสีสี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยากให้เขาอยู่ด้วยกันที่ดีเราแบนเองดีกว่า
ไม่ก็
ให้เธอ
เสิร์ฟไหม
เฮ้ยเดี๋ยวใครวะ
นี่นี่
กูไม่เก่าหรอกแต่ว่าสาวหมดเลยเหี้ย
เห็นปะมันน่าจะแก๊งแบบมีเพื่อนเป็นอยู่โลเปส
เซเออ
โลพี่บาสพี่บาส
เข้าที่ก่อน
เขาต่อยขอเริ่มไล่ระดับกันได้ป่ะ
มันเล่นมันเล่นกับไอ้
ให้เข้าที่ก่อนตอนนี้ไม่เข้าที่
ฮะ
ไม่มีเข้าที่มังกร
ผมโดน เอ็ม จี วะเนี่ย
ง้างอยู่เลยน่ะ
ครับว่า
เอ้าเหี้ย
ต่อยเหรอ
ผมใช่ใช่พี่ผมพร้อมฝึกให้พี่
เอาจริงจริงจริงลองในในลองหน่อย
พี่แต่เคแค่พี่
แซมโดนเละไอ้แซมโดนเละ
กูเดินเลยอะเดินเดิน
พร้อมยังพี่
เดินเลย
เอ้ย
เดินเลยอะ
แซมเละ
เดินเลย
แซมเละแซมโดนรัว
กูเดินเลยอะ
อันนี้กูอันนี้
กูเดินเลยกูเดินเลยอะมึง
แซมโดนเรือ
เฮ้ย
แซมโดนรัวเยโดไม่ใช่แซมกแตกยังไงจังหวะนี้สามไม่หยุดสูงไม่หยัดสามไม่หยุดสูงไม่หยัดก็ต้องลุมละต้องลุมละต้องลุมละ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยเอามัน
มึงค่อยไปต่อยมันดิหรอเออ
มันไม่ซ้อมอ่ะใครใครเฮ้ยเจนี่ใครวะ
มันเก่ง
หมัดหมัดหรือสองหมัดวะ
เอาเปล่ามึงอ่ะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนดูเฮ้ยเฮ้ย
ไม่กลัวโดนไอ้เหี้ยหรอโดนโดนหัวให้โดนใช่ไหมไม่โดนละ
ด้วย
คือถ้าต่อยชนะมันจะมีเวลขึ้นเหรอวะพี่พี่พี่
ใช่แล้ว
แม่งโหดหัวทั้งนั้นเลยว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชียร์หลุด
แบบนี้
เด็ก stream เด็กใน stream กูก็โหดชิบหาย
เฮ้ย
ป้าใส่เพื่อรีเลือดเอาเหรอไม่รู้อ๋อดูหลอดเลือด เริ่มเริ่มเริ่มไอ้นี่โดนกูม้วนนะโดนกูม้วน
มึงกับมึงกับโดนกูม้วนเอ๊ะม้วนเหรอ
รอบนี้ไม่ทันหรอ
ม้วนดิม้วนดิอ้าวสัตว์ดิ ตัดหมา
โอ้แล้วพี่โยนอะไรแล้ววะน่ะพี่เฟิร์ส
ถ้าชั่ว
อะไรนะ
พี่โยนอะไรแล้ววะน่ะเวลอะไรแล้วพี่
โอ้ย
อะไรวะ
โอ้ย
พี่เวล
มันขึ้นยากมากเลยนะเว้ย
พี่เวลสามเอ็ด
ปั๊มพี่เฟิร์นปั๊ม
เจอกูปั๊มกูปั๊ม
เฮ้ย
ปั๊มมาเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเจอกูสวน เอ้ยอืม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  นี่กูต่อยด้วย อืม อืม อ่ะ เฮ้ยเกียร์เกียร์เกียร์มึงมาเอาไอ้นี่ดิเกียร์มันโหดว่ะเกียร์
ใช่เหรอ
เออเออมาเอาดิมาเอาดิมันเก่งว่ะ มันมันมันทำแบบว่า มันมันวิ่งไปแล้วนะแล้วก็หันหลัง
เก่งเหรอเก่งเหรอ
ตอนนึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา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 คนนี้หน่อยเอาคนคนนี้ดิคนนี้คนนี้
ที่ไหนอ่ะ
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
ไหนวะ
พี่เกียร์ตึงไม่เอาผมกลัวแพ้เอาอับอายด้วย
ดูดูดูร้องนี่ มึงเอากับคนที่ต่อยเป็นดิน่ะ
ไหนคนไหนพี่
นู่นไงนู่น นู่นน่ะมันวนอยู่น่ะ โอ้โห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 
กูไม่เก่งหรอกแต่กูไม่ยอมคนนะแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอเครู้แล้ว ปึ๊บวิ่งเออเหมือนเดิม
นี่หน้าไม่เหมือนผมเลยว่ะเนี่ย
นี่อยู่กันตรงไหนวะ
อยู่โกดังสนามบิน
โกดังสนามบิน
เข้ามาแล้ววิ่งซ้าย
ชื่อโกดังสนามบินเหรอ
ใช่
อ่ะ
มาแล้ววิ่งซ้ายเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ก็เสียวแทนจังวะไอ้เหี้ยตื่นเต้นแทนจังวะ เออ
พอไหมครับพี่ชายครับ
เออ
ไอ้ที่นี่มันบอกกระแตแล้ว
เออเออเออ
เออ
เออ
เกิดมามาเกิดเกิดละ
มันหันไม่ได้
เหรอ ลินไหม
เสียวลูกเออเหลือบัตรเดียว
ต่อยต่อยกับผมไหมครับ
คลิกคลิกคลิก
พี่พี่ชายครับ
บอกแล้วมันเก่ง
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับต่อยต่อยไหมครับ
มาแล้วต่อยไป
พี่ชายพี่ชายผมเหลือหมัดเดียว
ต่อยต่อยกับผมไหมอ่ะ
นู่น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 
พี่ชายต่อยผมไหมครับฮัลโหลครับ
หันแล้วแบบหันหันแล้วหันอีก
กูไปละ ให้กูต่อยกับไอ้เสื้อแดงอีกรอบเดี๋ยวกูรู้จังหวะมันแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อแดงนี่
เดี๋ยวกูรู้แล้ว
เสื้อแดง
มึงบอกมาดิอีกรอบดูป่ะ ไอ้มันรู้ไอ้เหี้ยมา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 
ใช่เขาต่อยไหมเนี่ยพี่เกียร์ต่อยอีกเปล่า
นู่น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 
เท่าไหร่พี่หลอกมันน่ะ
นู่นนู่น
รับละ
ต่อยต่อยต่อยนู่น
โอเค
เหี้ยมันไม่เด้งสวนกูเลยวะ
อีกทีหนึ่งพี่ เออแตกแตกแตกก่อนแตกแรกดิ
เออ
เลิฟสวยครับ
เออ
โอ้ย
เออเออเออ
ตึงเลย
เออ
ใช่ครับต่อยไหมครับ
เออเออ
ขอ ต่อยกับพี่ผมก่อน
ฮัลโหลต่อยไหม
เออเออ
ผมไม่ได้ยินอ่ะ
โอ้โหจิโกะโดดี
เออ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 
ทำไมจังหวะสองมันแบบว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดพลาด
เออเออเออเอาดิเฮ้ยเออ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 อ้าวโอ้ย
เอ้าเหี้ยทำไมกูตายวะน่าจะเหลือหมัดเดียวอ่ะกูไม่น่ากดแตกเลย
ถ้าแบบว่ามีไอเขาเรียกว่าอะไรนะนินจาเหรออย่างนั้นนะ
มันไม่ดูดมันนินจาไม่ได้เซิร์ฟเฮียเนี่ยมันต้องฝึกเว้ยไม่ให้ดูดเราต้องเล่นแบบธรรมดาบ้างเข้าใจป่ะ
เออเออ
โอ้เชิด
โอ้ชีฮอลลี
มันมันมันก่อแตกหมัดสองไม่ได้หรอแบบบัมมันมันแรกเสร็จหมัดสองรอบก็แตกเงี้ยมันมันเซตลอดเลย
มันจังหวะผิดหรือเปล่าพี่ผมไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้ต้องถามพี่เฟิร์สอ่ะ
เฮ้ย
ต่อยนะครับต่อยนะครับพี่ฮัลโหล
จะเป็นเซแทนเลยเนี่ย
แต่แม่งเก่งว่ะ
มันพิมพ์ยังไงวะมันกดอะไรพิมพ์วะ
เออทีทีทีแล้วก็ slash ได้
ไม่ได้
กดทีกดตัวที
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ
ตัวทีใช้ไม่ได้
มาว่ะ
อ้าว
เฮีย
เต้
มาว่ะมาว่ะมาว่ะ
เออเอาคืนก่อนนะเอาคืนก่อนเหรอต้องเอาคืนก่อนเหรอ
เพื่อถอยถอยมาถอยมาที่กว้างกว่านี้ก็ได้มั้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันชี้มันชี้ชี้คนนอกชอบคนนี้
เฮ้ย
อืมเออเออเออกูหลบก่อน
โอ้ยเฮียคุณรัวเลย
นี่ นี่นี่นี่
นี่
นี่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 
ตัวส่วนตัวแต่เราก็โดนเซตลอดว่ะแซม
นี่นี่
มันเป็น
นี่
ต้องจังหวะไงวะ
ไม่รู้ว่าผมก็มั่ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้กูดูทรงเลือดเหงื่อเยอะมาก
แตกแล้วนะ
เฟิร์สเฟิร์ส
ว่าไง
มึงบอกไอ้เซนที่ที่กูบอก
ไม่เอาทรง
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
มันว่าไง
ผมลกผมลกพี่
โอเค
เอาดีดี
แต่
ไม่ต้องลงไม่ต้องนอนดิ
อ่ะได้ได้ได้
มาแล้วนะมานะ
ชีวิตได้ไหม
มานะ
บอกแล้วใช่ไหมเพื่อนบอกกันแล้ว
เออ
แมวสองชีวิตได้
เอาขึ้นนี้มันขึ้นเสียงกับกู
แป๊บนึงกูใส่อยู่
เฮ้ยแล้วมันต่อยใครวะ
มึงต้องตายลบ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหกูแต่ไม่เป็นเลยว่ะ
กดแปะเราก็ได้วะ
เตะ
ค่อยๆกดค่อยๆกด
เออ
เตะทุกดอกเลย
เออ
ผมไม่ได้ต่อยนานเลย
โอ้ยเฮียที่มึงบอกว่ามันไม่ต่อยเอากูเละ
อย่า อย่าอย่า
ยูพวกเขาเนี่ยมาเลยวะ
อย่าอืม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 
พี่เฟิร์สก็แตะจังหวะแรกไม่ได้หรอพี่
เออ
ได้
เออเออเออ
เออสวยไม่ได้จังหวะแรก
เออ เออ
เออใช่ใช่เหมือนกูสวยสวยได้
ครับครับครับ
ห้ามนอนนะ
มานะมาแล้วนะมาแล้วสามไม้นะรอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเท่านั้น
นำแล้วนะนำแล้วนะโดนไปสองเอาคืนสองแล้วนะโอ้ยไอ้เหี้ยตัวแม่ง
เอาคืนเอาคืนก่อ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 นเอาคืนเฮ้ยมีทีบมีทีบนะเล่นขานะเขาบอกมาต่อยเล่นขาเฉยนี่
เหรอครับต่อยไหมครับ
นี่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 นู่นครับนู่นตอนนู้นเลยครับนู่นนู่นนู่น
อะไรครับ
ตอนนู้นเลยครับนู่น
ต่อยคนนู้นเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ต่อยนานจัด
มึงไม่ตึงเลยว่ะแซม
โอ้โห
ของตึงได้วะ
สองสองมันไม่ไหวว่ะขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหม
อ่ะได้เสมอสำหรับน้องให้เสมอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
อะไร
มึงเดี๋ยววินเนอร์ว่ะ
แตก
เต็มเกือบเต็มเกือบเต็ม
เฮ้ยขอขอต่อยต่อยไม่ได้ถีบไปแซมไอ้เหี้ยที่เรากดนะเรากดนะอะไรอะไรบัมเหรอชอบบัมบัมเหรอไม่บอกเอาเด็
รถบัมเลยอ่ะใส่รถบัมเลยอ่ะผมว้าว
เหี้ยสุดจริงว่ะห้องนี้
จังหวะดึงเข้ามาทำไงวะทำไม่เป็นว่ะ
ดึงเข้ายังไงวะพี่
แต่ที่ที่เพื่อนมันชอบทำอ่ะเหี้ยก่อแตกแล้วกลายเป็นผักตลอดเลย
เฮ้ยกดไวไปพี่รอให้มันเป็นจังหวะเออโอ้ไม่ไหวว่ะพี่มันไม่ไหวว่ะ
อย่าร้องดิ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 
โอ้ย
นักแข่งเขาไม่ร้องกันเว้ย
พี่ผมสองชีวิตนะพี่สองชีวิตนะ
เฮ้ยเจอกันในเมืองนะเว้ยกูมาดู
ไปแล้ว
กูมาเชียร์พวกมึงอ่ะเออ
หาใครต่อยตึงไอ้เหี้ยขอเจอหน่อยดิวะไอ้สัตว์
พี่กรณ์มา